ฮัลโหล เชียงราย Day Two นะคะ วันนี้เราก็จะไปดอยตุงนะคะ ก็จะไปเส้นแม่จันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปวัดร่องเสือเต้นก่อนใช่ไหมพี่ฝน
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็จะไปบ้านดำ แล้วก็ไปอ่าอะไรนะ ไร่ชาฉุยฟง แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะขึ้นดอยตุงเลย เพราะว่าคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ดอยตุง นะคะ ถึงแล้ววัดร่องเสือเต้น อยู่ไม่ไกลเอง โอ้โห วิถี backpacker นะคะ เดี๋ยวพราวจะพาเข้าไปดูเจ้าแม่กวนอิมข้างในนะคะ ที่สลักจากไม้ เราก็ต้องสแกนก่อนนะคะ แล้วก็ลงชื่อ ในที่สุดนะคะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบ้านดำของอาจารย์ทวันเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศก็กำลังดี ใช่ อยากบอกว่าเชียงรายอากาศดีกว่าเชียงใหม่นะคะ เย็นเลย นี่ขนาดว่า เออแบบแดดร้อนๆเกือบเที่ยงแล้วนะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายมากๆเลย ในบ้านดำอ่ะมีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็แบบแนว art art อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่พี่ฝนถ่ายรูปไม่หยุดเลย <laughs> สงสัยต้องซื้อกล้องเป็นของตัวเองแล้วมั้ง ปรับสิ เอาลงมาอีก
แปดสิบ
ไหน
สี่สิบ เออ อันนี้ได้อยู่เนี่ย
อืม
หรือจะเอายี่สิบห้า
นี่เราก็มายืนรอคิวถ่ายรูปนะคะ ตรงบ้านดำ พี่ฝนอยากตอกเส้นนะ แต่พี่พี่ฝนกลัวราคาแรง เดี๋ยวเราไปหาตอก เอ้ยหานวดกันในเมืองดีกว่า ตอนนี้นะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงกิ่วทับยั้งแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแวะไหว้เจ้าพ่อทับทับยั้งก่อนนะคะนี่ คือถ้าใครมาเที่ยวเส้นแม่สายนะคะ อยากให้แวะสักการะจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นทางผ่านเนาะ แล้วก็หลายคนมาขออะไรพวกนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พราวก็เคยมาขอแล้วก็ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไล่ชาฉุยฟงกันต่อ เราหนีจากข้างบนนะ เพราะข้างบนคนเยอะมาก เราก็เลยลงมาข้างล่างนะคะ ข้างล่างแทบไม่มีคนเลยนะ ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าแดดก็ส่องมาทางนี้พอดีอะไรเงี้ย สวยมากดูดิ เออ มันแค่ไม่ติดคำว่าไร่ชาฉุยฟงเฉยๆ แล้วก็นี่รถน้อยของเราเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นดอยตุงนะคะ รถน้อยของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวไกลเพราะว่า โอ้ my god นี่คือเราเที่ยวกันมานี่ที่เป็นจุดที่สี่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนกันที่ดอยตุง ถ่ายรูปกันนะ โคตรเงียบอ่ะ นี่นะคะ ระหว่างทางเรามาถึงจุดชมวิวแล้ว แล้วก็นี่เขาจะมีที่กางเต็นท์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนโฮมสเตย์กันอะไรเงี้ย อุ้ย Twilight Time
ฉันนอนเต็นท์ไม่ได้
อ้าวไหนบอกว่าภูชีฟ้าจะไปนอนเต็นท์
เออภูชีฟ้า
นี่ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็แบบว่าวันนี้ตอนเย็นใช่ไหมจุดชมวิวอ่ะ คนน้อยมาก คือแบบจริงๆเราขึ้นมาตอนเย็นแล้วมานอนอ่ะเพราะว่ามันโอเคกว่านะ ที่จะแบบว่าขึ้นมาดอยตุงช่วงเช้าอะไรเนี้ย ถ้าจริงๆถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่ามาตอนแบบเย็นๆแล้วก็มานอนแล้วก็ออกไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้ใช่ไหมกับพระตำหนักอะไรเงี้ยตอนช่วงเช้าอ่ะ มันก็จะได้ feel ที่แบบว่าคนไม่เยอะดีอะไรเงี้ยเออ เนี่ยดูสิดูสิ อืม ในที่สุดนะคะ พราวกับพี่ฝนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพราวจองที่ ดอยตุงโฮมสเตย์ไว้นะคะ ห้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็ วิวก็สวยมาก อันนี้คือวิวนะคะ วิวจากระเบียงห้องนะคะ อันนี้คือแบบ twilight คือสวยมากเลยนะ เดี๋ยวพราวกับพี่ฝนขอตัวไปพักผ่อนสักแป๊บเนาะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปหาข้าวกินกัน เพราะว่าที่รีสอร์ทเขาไม่มีข้าวขายนะคะ เราก็จะต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปที่กิโลเมตรที่สิบสอง เขาจะเป็นจุดชมวิวเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปกินจิ้มจุ่มดูก่อน เพราะว่ามันมีหลายร้านเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย ฮัลโหล ตอนนี้นะคะพราวกับพี่ฝนเพิ่งตื่นนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เงียบกันไปแป๊บหนึ่งก็ ตอนนี้ก็มากินข้าวที่เอ่อ กิโลใช่ไหมจุดพักรถที่กิโลที่สิบสองนะคะ ก็คือคลืนนิดนึงก็จะมีอยู่สองร้านที่เปิดนะคะ <laughs> พอดีร้านเนี้ยคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นกับข้าวเป็นส้มตำอะไรพวกเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อีกร้านนึงอ่ะที่อยู่อีกฝั่งเนี่ยคนเต็มเพราะว่าพาเพิ่งรู้ว่ามันเป็นจิ้มจุ่มอยากกินเหมือนกันแต่ว่ารอคิวไม่ไหวเนาะแต่ว่ากินได้กินอะไรร้อนๆที่นี่เขาก็มีซุปเหมือนกันแล้วเดี๋ยวรอพาวสั่งไว้แล้วเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟโอเคค่ะกับข้าวที่เราสั่งมาแล้วก็จะมีคะน้านะคะแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ผัดกะเพรานะคะ นี่นะคะ ทำอะไรอยู่กำลังลงรูปหรอ โพสนะคะ on time ตลอดเวลานะคะถ้าขอตัวกินข้าวก่อนนะ